ครับวันนี้ครับ จะมาล้างตู้ปลานะครับ ขนาด 60 คูณ 30 30 นะครับกรองล่างนะครับผม มีเพื่อนสมาชิกสอบถามกันเข้ามานะครับว่า อยากดูวิธีนะครับการล้างครับและระบบไฟนะครับครับอันนี้ให้ดูนะครับเป็นตู้ปลา 60 นะครับ 30 30 นะครับผม จะมีปลามังกรนะครับ เป็น ตัวหลักนะครับแล้วก็มีเมดแท้งนะครับเป็นพวก ปลาเทพาธรรมดาครับ เทพาสั้นสวายสั้นนะครับ แล้วก็ปลาดุกหนามนะครับเนเจอร์ ครับ2ตัวแล้วก็จะมี กระเบนนะครับ Black Diamond 2ตัวนะครับ แล้วก็มี ปลาหมอนะครับเท็กซัส สั้น1ตัวนะครับ แล้วก็พวกบีเซียครับ นะครับ นี่ครับก็ถ้าจะเลี้ยงปลาครับเมทแท้งเยอะๆนะครับต้องเป็นระบบกรองล่างครับกรองล่างผมนี้ให้ดูนะครับ กรองล่างที่ลงมานะครับก็จะมี ช่องแรกนะครับก็จะเป็นช่องที่ น้ำลงนะครับและมีเกียงหวีและล้นลงมาที่ ใยกรองนะครับจะเป็นกรองละเอียดด้านบนครับกรองหยาบด้านล่างเป็นสีดำ ลงมาได้เป็น filter mesh นะครับ พอลงมาเสร็จก็จะอยู่ชั้นที่เป็นวัสดุกรอง วัสดุกรองจะมี ครับหินภูเขานะครับ แล้วก็ ceramic ring นะครับ แล้วก็จะเป็นแท่ง C bar นะครับ แล้วก็ลงมาที่ปั๊มนะครับปั๊มผมจะเป็นปั๊ม DC นะครับ ปั๊ม DC ตัวนี้นะครับ DC ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว 5,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบ DC ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราจะมาทำการถ่ายน้ำให้เห็นครับ จะมีพัดลมเป่าน้ำอยู่ตัวนะครับด้านล่าง เป็นรุ่นนะครับ IQ 200M นะครับ อันนี้เราจะมาให้เห็นนะครับวิธีทางถ่ายน้ำ ตู้นี้ปริมาณน้ำทั้งหมดก็ประมาณ 1,000 ลิตรนิดๆนะครับ ของผมก็จะใช้ตอนนี้ครับ ระบบควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมินะครับ หรือจะเป็นตัวปั๊มน้ำการเปิดไฟใช้ตัวระบบควบคุมนะครับทั้งหมด นะครับผมจะใส่ฮีตเตอร์อยู่ตัวนึงครับเป็นระบบ ออโต้นะครับของยิตราม นะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวผมปิดไฟในบ้านก่อนครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูระบบไฟนะครับ ระบบไฟนะครับด้านบนผมก็ จะใช้ตัวไฟผมจะใช้เป็น หม้อแปลงนะครับ12 โวลต์ ใช้ไฟ2เส้นนะครับ เป็นไฟ LED ครับใส่ หัวกระท้ายครับอย่างละเส้นนะครับ เพื่อให้ความสว่างนะครับในตู้ปลา ดูจากในตู้ครับ นะครับดูจากในตู้ก็สว่างครับ ด้วยไฟหลอดไฟข้างบนครับอันนี้มีหัวกระท้ายแค่2หลอดเท่านั้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะดู เทสวิธีการถ่ายน้ำให้ดูครับว่าถ่ายแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการถ่ายน้ำครับใช้ท่อหยดลงไปนะครับ อันนี้ครับหลังจากล้างเสร็จนะครับ ก็น้ำออกมานะครับใสสะอาดครับในตู้